สาเหตุอะไรบ้างที่ไม่สามารถเคลมประกันสุขภาพได้ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้ค่ะ ก็น่าจะเป็นที่สนใจกับหลาย ๆ ท่านเลยที่มีแผนประกันสุขภาพ และซื้อประกันสุขภาพกับบริษัทประกันชีวิตไว้ ไม่ว่าบริษัทใดก็แล้วแต่ค่ะ จะมีหลักเกณฑ์เดียวกันนะคะ โดยหลักเกณฑ์ที่ใช้เนี่ยเป็น New Health Standard ที่ปรับใหม่ของคปภ.ดังนั้น หลักเกณฑ์เหมือนกันไม่ว่าท่านจะมีแผนประกันสุขภาพของบริษัทใดก็แล้วแต่ ลองดูนะคะว่าสาเหตุการนอนครั้งนั้นเข้าห้าเรื่องนี้ไหม ถ้าเข้าห้าเรื่องนี้แน่นอนค่ะ จะเคลมกับบริษัทประกันชีวิตไม่ได้ คุณต้องจ่ายเองนะคะ เรื่องแรกค่ะ คือเรื่องของการนอนโรงพยาบาลโดยไม่มีความจำเป็นทางการแพทย์ ดังนั้นคำว่าความจำเป็นทางการแพทย์คืออะไร มันคือคำจำกัดความค่ะ ที่บริษัทประกันค่ะ ใส่ไว้ในกรมธรรม์เพื่อทำให้แน่ใจในการเบิกเคลมแต่ละครั้ง ไม่ได้เป็นไปโดยความอำเภอใจของคนไข้หรือคุณหมอเช่น มีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นแล้วปุ๊ซื้อแผนประกันสุขภาพที่ต้องนอนแอดมิดแล้วเบิกเคลมได้ถูกไหมคะ ปุ๊ไปหาหมอที่โรงพยาบาลเอกชน แล้วก็มีแผนประกันสุขภาพอยู่ แต่ด้วยสาเหตุการเจ็บป่วยครั้งนั้น ไม่ถึงขั้นต้องนอนโรงพยาบาลด้วยอาการหรือใดๆก็แล้วแต่ แต่ปุ๊ค่ะ ในฐานะคนไข้ขอนอนได้ไหมคุณหมอ เพราะมีประกันอยู่แบบนี้ค่ะ ขอนอนเอง แสดงว่าไม่มีความจำเป็นทางการแพทย์ ก็จะไม่สามารถเคลมกับบริษัทประกันชีวิตได้นะคะ เราอาจจะต้องจ่ายเอง เพราะเราขอนอนเองค่ะ เรื่องที่สองค่ะ คือเรื่องของการปกปิดข้อมูลจริง แถลงข้อมูลเท็จในใบคำขอเอาประกันค่ะ บริษัทประกันค่ะ มีสิทธิ์ปฏิเสธการจ่ายสินไหมได้ ซึ่งเป็นไปตามกฎหมายนะคะ มาตรา แปดหกห้า เลย ดังนั้นค่ะ ตอนที่เรากรอกใบคำขอค่ะ ณ ขณะนั้นเรามีโรคประจำตัวหรือมีอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ให้บอกบริษัทไปให้หมดเลย บริษัทเขาก็จะคำนวณค่าความเสี่ยงของลูกค้าออกมา ถ้ามาตรฐานทั่วไปจะคิดเรทเรทหนึ่งอย่างเช่น หนึ่งหมื่น บาท แต่ถ้ามีความเสี่ยงเรื่องโรคหรืออาชีพหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ เขาจะคำนวณค่าความเสี่ยงออกมาด้วย อาจจะเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทแบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะคำนวณแล้วบอกมาตั้งแต่แรกเลย แต่ถ้าเราปกปิดค่ะไม่บอกนะคะ แถลงไปว่าไม่ใช่ไม่เคยไม่เป็น จะมีปัญหาค่ะ ตอนที่เคลมประกันสุขภาพค่ะ โดยถ้าเราไปนอนโรงพยาบาลแล้วบริษัทค่ะ พิสูจน์ได้ว่านะคะ คุณเป็นโรคมาก่อนการทำกัน แล้วก็ไม่ได้กรอกในใบคำขอ ก็เข้าหลักมาตรา แปดหกห้า ค่ะ ปกปิดข้อมูลจริง แถลงข้อมูลเท็จในใบคำขอเอาประกัน บริษัทประกันค่ะ ทุกบริษัทค่ะ มีสิทธิ์ปฏิเสธการจ่ายสินไหมการเคลมได้ ดังนั้นค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะ เรื่องที่สามค่ะ คือการเจ็บป่วยเข้ากลุ่มข้อยกเว้นความคุ้มครองค่ะ ข้อยกเว้นความคุ้มครองคืออะไร คือไม่คุ้มครองนั่นเองนะคะ มีดูอยู่ด้วยกันนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ข้อ ตามหลักมาตรฐาน New Health Standard เลยของคปภ.ดังนั้นท่านที่มีแผนประกันสุขภาพอยู่ค่ะ จะมีอยู่ ยี่สิบเอ็ด ข้อค่ะ ที่เป็นกลุ่มข้อยกเว้นความคุ้มครอง เช่น การแท้งบุตรแล้วไปนอนโรงพยาบาล อันนี้จะเคลมไม่ได้นะคะ การเสริมสวยค่ะ ผ่าตัดเสริมสวยแล้วไปนอนโรงพยาบาล อันนี้ไม่ได้นะคะ ติดเชื้อ เอช ไอ วี แล้วไปนอนโรงพยาบาล อันนี้ไม่ได้นะคะ ยกตัวอย่างค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ข้อด้วยกัน ก็ลองเข้าเว็บคปภ.ดูนะคะ แล้วเสิร์ชดูว่าแผนประกันสุขภาพ มีข้อยกเว้นอะไรบ้าง มี ยี่สิบเอ็ด ข้อด้วยกันค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ คือการเจ็บป่วยในช่วงระยะเวลารอคอย คำว่ารอคอยคืออะไร คือยังไม่สามารถที่จะไปนอนโรงพยาบาลได้ ทั่วไปค่ะ ก็จะอยู่ประมาณ สามสิบ วันนะคะ หลังจากที่กรมธรรม์อนุมัตินับไปเลย สามสิบ วัน วันที่ สามสิบเอ็ด ไปนอนนะคะ แบบนี้ได้ นี่คือคำว่าระยะเวลารอคอยและมี หนึ่งร้อยยี่สิบ วันสำหรับ แปด โรคค่ะ อย่างเช่น เนื้องอกถุงน้ำหรือมะเร็งทุกชนิด ริดสีดวงทวาร ไส้เลื่อนทุกชนิด ต้อเนื้อหรือต้อกระจก การตัดทอนซิลนะคะ หรืออะดีนอยด์นะคะ นิ่วทุกชนิด เส้นเลือดขอดที่ขา เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ซึ่ง แปด โรคนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน รอคอย สามสิบ วัน กับ แปด โรค หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เป็นมาตรฐานเดียวกัน ดังนั้นค่ะนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าเกิดคุณเจ็บป่วยในระยะเวลารอคอยก็ไม่สามารถเคลมประกันสุขภาพได้นะคะ เรื่องที่ห้าค่ะ คือการเจ็บป่วยไม่เข้าเงื่อนไขความคุ้มครองในแผนประกันสุขภาพที่มี ดังนั้นค่ะ ก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อประกันสุขภาพ อาจไม่ได้ดูที่เบี้ย ดูเงื่อนไขความคุ้มครองนิดนึงว่าคุ้มครองอย่างไร เช่น ปูมีแผนประกันสุขภาพที่ต้องนอนโรงพยาบาลเท่านั้น แต่ปูค่ะ ไปหาหมอแล้วกลับ ดังนั้นไปหาหมอที่เอกชนเสียค่าใช้จ่าย อันนี้เบิกได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะไม่ได้ซื้อ โอ พี ดี ไว้ จะมีคำว่า โอ พี ดี กับ ไอ พี ดี ไอ พี ดี คือ non admit จึงจะเคลมได้ ส่วน โอ พี ดี ไปหาหมอแล้วกลับนะคะ ดังนั้นต้องดูก่อนว่าแผนประกันสุขภาพค่ะ เราซื้อ โอ พี ดี ไว้ไหม ถ้าไม่ซื้อตรงนี้ก็จะไม่ให้ความคุ้มครอง แต่ถ้าซื้อ ไอ พี ดี สำหรับนอน ก็ไปดูว่าเป็นแผนเหมาจ่ายหรือแยกค่าใช้จ่ายก็ตามค่ารักษานั่นเอง ดังนั้นนี่คือข้อมูล ห้า เรื่องค่ะ ถ้าท่านถือแผนประกันสุขภาพอยู่นะคะ จะไม่สามารถเคลมได้อันแรกอะค่ะ ก็คือการนอนโรงพยาบาลโดยไม่มีความจำเป็นทางการแพทย์ เรื่องที่สองค่ะ ปกปิดข้อมูลจริงในใบคำขอนะคะ เรื่องที่สามค่ะ การเจ็บป่วยที่เราเจ็บป่วยนั้นเข้ากลุ่มข้อยกเว้นนะคะ เรื่องที่สี่ค่ะ เรื่องของระยะเวลารอคอยนั่นเอง สามสิบ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เรื่องที่ห้าค่ะ การเจ็บป่วยไม่เข้าเงื่อนไขความคุ้มครอง ก็นี่คือห้าเรื่องหลักๆนะคะ ที่ทุกท่านอาจจะต้องดูนิดนึงก่อนที่จะซื้อประกันสุขภาพก็ศึกษารายละเอียดให้ละเอียดนะคะ สอบถามกับผู้ที่แนะนำด้านประกันสุขภาพได้เลยนะคะ หลังจากถือแผนประกันสุขภาพไปแล้ว ก็ลองดูค่ะ ว่าถ้าเราจะนอนเนี่ยเราซื้อแผนแบบไหนไว้ มี โอ พี ดี มี ไอ พี ดี ไหม ดังนั้นค่ะ ข้อมูลเงื่อนไขความคุ้มครองต่างๆ หรือข้อยกเว้นต่างๆค่ะ อยู่ในกรมธรรม์ของท่าน ลองเปิดกรมธรรม์ของท่านได้เลยค่ะ